สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านางคาจาคัลลาสรองประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้ออกแถลงการว่า EU เตรียมจะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรหรือ sanction ครั้งใหม่เป็นรอบที่ 19 ต่อรัสเซียเพื่อกดดันให้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงในสงครามยูเครนอย่างเต็มรูปแบบและไม่มีเงื่อนไขจากการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำแห่งรัสเซียจะประชุมสุดยอดหรือ summit กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำแห่งสหรัฐเพื่อหารือเรื่องการหยุดยิงในสงครามยูเครนที่จะมีขึ้นที่รัฐ阿拉สกาในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้ รายงานข่าวแจ้งว่า EU ได้ดำเนินมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียมาแล้ว 18 ครั้งเพื่อลงโทษรัสเซียที่สงครามรุกรานยูเครนนับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นมาซึ่งภายใต้มาตรการนี้กลุ่ม EU จะจำกัดเพดานราคารับซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียและห้ามผู้ประกอบการจากกลุ่ม EU ทำธุรกรรมกับธนาคาร 22 แห่งของรัสเซียรวมถึงธนาคารในประเทศที่ 3 ที่ช่วยรัสเซียหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร นอกจากนี้กลุ่ม EU ห้ามผู้ประกอบการในยุโรปทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการพื้นฐานพลังงานของรัสเซียเช่นท่อส่งก๊าซ Nord Stream เพื่อเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียมากขึ้นและห้ามส่งออกวัสดุและเทคโนโลยีที่อาจจะช่วยให้รัสเซียพัฒนาอาวุธอีกด้วย